เรียนพอนั้นตอนนี้ก็ นั่งสมาธิ ภาวนาสมาธินี่ ความตั้งใจมั่นนะ เป็นพลัง ของใจ พลังนี้ก็มีสองอย่างว่าพลังกาย กับพลังใจ สมาธินี่เป็น พลังใจ ถ้าใจของเรามี พลังหรือมีกำลัง ที่ มั่นคงดี เราก็เข้าใจใน ธรรมะ ถ้าเราร่างกายเรามี พลังดี มีความแข็งแรง สามารถประกอบกิจการงาน ต่างๆได้ เป็นชาวสวนก็มีกำลัง เข้มแข็งชาวสวนชาวนา ทำงานห้างร้านบริษัทก็มีกำลังวาจา กำลังสมองกำลังความคิด ที่ดีที่เข้มแข็ง ก็เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคน ปรารถนา ปรารถนาต้องการ เวลาที่เรา มาสร้างความดีทุกคนก็คงต้องการอายุ วรรณะสุขะพละ ปัญญาและปฏิภาณ ทั้งนั้น คำว่าอายุ อายุยืน อายุยืนก็แสดงว่ามีพลัง ของชีวิตที่จะสืบต่อ มีลมหายใจ ที่หายใจได้สะดวกดีเลือดลมสูบฉีดได้ดี อวัยวะยังเคลื่อนไหวได้ดี เช่นหัวใจทำงานดี ตับไต กระเพาะปอด ลำไส้ นะ ต่างๆนี่แหละ เรียกว่า ทำงานได้ดี ประกอบกับโครงสร้างหรือว่าโครงกระดูกเราก็สมบูรณ์ดี ดีตามอายุ ก็ยังใช้ได้ นี่พลังของชีวิตนี้สืบต่อไปได้แล้วก็ อายุยืน ในสมัยพุทธกาลก็มีเหมือนกันนะ ท่านพักพากุระแปลว่าสองตระกูล ท่านเคยสร้างบารมีมามากถวาย ยาแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงประชวร ก็ถวายยารักษาพระภิกษุ ที่แพ้เกสรดอกไม้ ท่านก็อธิษฐานบารมี ว่าอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้ถวายยาพระพุทธเจ้านี้ ถวายพระภิกษุสงฆ์นี้ ขอให้เกิดขึ้นมาแล้วได้มาเป็นเลิศกับภิกษุทั้งหลาย ในทางไม่มีโรค ท่านพระปากุระนี่ ใช้ชีวิตฆราวาสถึงแปดสิบปี ไม่มีโรคปวดศีรษะแม้แต่ครั้งเดียว ประวัติของท่านน่าสนใจ ออกบวชก็มีอายุอีกแปดสิบปีเท่ากับอายุหนึ่งร้อยหกสิบ หกสิบสมัยนี้เราเคยได้ยินคนอายุร้อย ยี่สิบเรามาก็เคยพบนะ หลวงปู่ศรี วัดถ้ำตาคลีเนี่ย ทำบุญนาคอายุร้อยยี่สิบหก ยังพูดได้เดินได้ แข็งแรงมาก เคยเดินธุดงค์ไปเจอช้าง เจอ เอ่อเกี่ยวกับเปรตที่มัน ปากทะลุเข็มท่านเคยเล่าให้ฟัง นี่ว่าอายุที่จะยืนได้ก็เรียกว่า เราก็ต้องมี การกระทำบุญอะไร เดี๋ยวจะพูดให้ฟังต่อ วันนะ คำว่าวันนะนี่คือผิวพรรณวันนะเราเคยได้ยินว่า คนนี้มีผิวพรรณวันนะงาม นะหน้าตาก็อาจจะดู อิ่มเอิบผ่องใส วันนะนี้ก็ไม่ใช่ ผิวพรรณอย่างเดียวก็ หนูหน้าตาก็อิ่มเอิบผ่องใส คนเราเห็นไหมว่าบางทีก็ อาจจะมีเงินทองมากมายแต่ว่าเกิดความเครียดมาก ทางด้านธุรกิจ อาจจะกลัวว่าเดี๋ยวจะขาดทุนหรือกำลังจะขาดทุนอยู่ หรือพวกที่เล่นในตลาดหุ้นก็ วันวันหนึ่งก็อาจจะอยู่กับตัวเลขมีขาดทุนมีกำไรรวดเร็วมาก เกิดความเครียดสูงหน้าตาไม่ผ่องใส แต่ว่าผู้ที่สร้างความดีเช่นเรามาทำบุญ ถวายอาหารเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์เบิกบาน มานั่งสมาธิมาสวดมนต์มาฟังธรรมแล้วอยู่ที่บ้านเราก็มีจิตเมตตากรุณา ผู้ที่มีจิตใจเมตตากรุณาใบหน้า ย่อมจะมีความ อิ่มเอิบผ่องใส และยิ่งมีธรรมแล้วนะ ถ้าบอกบางใบหน้าเหมือนกับ สุขสุขปรัง สุขปรัง มันก็ตำลึงสุขว่าไงนะสุขปัง พระท่านอัสสชิเถระมีใบหน้าสุขปลั่งมากมีรัศมี พระสารีบุตรเป็นอุปติสสะ มองเห็นก็รู้เลยว่าต้องมีคุณธรรมความดี จึงตามไปศึกษาแล้วก็ได้ศึกษาธรรมจนได้เห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน เนี่ยเพราะว่าท่านมีปัญญาแล้วก็สังเกต เห็นใบหน้าที่สกปรกนี่วรรณะ หรือวรรณะถ้าพูดไปอีกแล้วก็คือตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่สูงขึ้นไปเราก็ชอบใจ แล้วก็มีความอิ่มใจหน้าตาก็ดูดีผ่องใส นี่ก็เรื่องของวรรณะเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องของ ผิวพรรณอย่างเดียวก็ตำแหน่งหน้าที่การงานด้วย ที่ดี ได้รับการยกย่อง นี่ก็มีวรรณะดี สุขะ สุขะนี่หมายถึงสุขทางกาย สุขทางใจทุกคนต้องการความสุข สุขทางกายก็เราก็คงจะบอก อยู่ในอุณหภูมิที่ไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไป ไม่ชื้นเกินไป ร่างกายก็เป็นสุข ในการรับการพักผ่อนที่เพียงพอ ไม่ได้ทรมานสังขารมากเกินไปนะก็เป็นสุข ความสุขเกิดจากการจ่ายทรัพย์ได้รับทรัพย์ ก็มีความสุข มันตรุษจีนเด็กๆก็จะมีความสุขได้รับทรัพย์ไป ผู้ใหญ่ก็มีความสุขที่จะต้องจ่ายทรัพย์ไป หรือสิ้นปีนี้เนี่ยเราจะได้รับโบนัสกันกี่เดือนก็จะมีความสุขละ ความสุขจากการที่เราได้ทรัพย์มา เมื่อได้มาแล้วเก็บไว้เฉยๆทรัพย์นี่มันไม่มีความสุขก็ต้องไปจ่าย จับจ่ายใช้สอยก็มีความสุขขึ้นมา นี่ความสุข ก็จากความไม่มีโรคร่างกายแข็งแรง ก็เป็นสุข สุขกาย สุขใจก็เราคงก็คงทราบได้รับอารมณ์ที่เรา ชอบใจ คนสรรเสริญของเราเราก็มีความสุขใจอิ่มใจ อันนี้ อยู่ในโลกเนี่ยเราก็จะได้รับสิ่งเหล่านี้แหละ แต่เป็นสิ่งที่เราปรารถนา ความสุขกายสุขใจ ส่วนพละพลัง จะสุขใจได้ร่างกายมีกำลังแข็งแรงเราก็ทำอะไรก็แคล่วคล่อง นะได้สะดวกก็มีความสุขใจมันเชื่อมโยงกันนะ เชื่อมโยงกันมา ทั้งอายุทั้งวรรณะ ทั้งความสุขถ้าอธิบายก็จะแยกไปแต่ความจริงแล้วก็เชื่อมโยงกันนะ มีความสุขใจอิ่มใจ มีกำลังวังชาที่ดี วันนี้เราก็มาวัดได้ หนึ่งก็ ขับรถมาเองได้ เรามีอายุแล้วเราก็ยังนั่งมาได้ก็ยังมีพลังที่จะนั่งมาได้ ถ้า กำลังมาลดถอยลงไปเรื่อยๆล่ะ กำลังกายลดถอยเรื่อยๆนั่งรถมา สามสิบนาทีก็ไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยขึ้นไป แต่ว่าเรื่องของจิตนี่สำคัญดิ จิตนี่สำคัญ บางคนก็เป็นโรคหายใจ โรคหอบหืด แต่พอไปอินเดีย ซ้อมวิ่งออกกำลังกาย ทุกวัน ในหลายเดือนพอไปอินเดียไม่เจ็บไม่ป่วยเลย นั่งรถได้ ไม่แพ้อะไรเลย ร่างกายภูมิต้านทานดี หรือนั่งรถไปวันละเก้าชั่วโมงนะเรียกว่าทรมานสังขารมากแต่ว่าไม่เป็นไรทำได้ นี่พลังใจ สำคัญ พลังใจนี่สำคัญนะพลังศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใสเกิดปิติเกิดความอิ่มใจนี่สำคัญนะเนี่ย มันขับเคลื่อนกำลังกายไปได้ทีเดียวนะ พลังใจ มีเหมือนกันนะยกตัวอย่างให้ฟังมาพลังของใจ มีโยมคนหนึ่งป่วยเป็นอัมพาตมาสิบปีละ ฟังเทศ บ้านที่แท้จริงของนกปูชา ฟังไปมากฟังไปเรื่อยๆนะหลายๆปี อยู่วันหนึ่งก็เห็นว่ามีนกปูชามาที่บ้านพร้อมกับพระ มากมาย ดีใจมากนี่พลังใจนะ ลุกขึ้นมาได้เลย คนป่วยเป็นอัมพาตทานอะไรเองไม่ได้นอนอยู่บนเตียงติดเตียงมานาน แต่สามารถลุกขึ้นมาได้ ทำอาหารก็ได้พูดก็ได้ เก้าวัน เป็นอัศจรรย์นะเนี่ย ข้อนี้เป็นอัศจรรย์แท้ๆนี่พลังของใจมันอัศจรรย์นะ พลังของธรรมะ เมื่อใจของเรารับธรรมะ เข้าไปแล้ว นี่หัวใจเกิดใหม่นั่นแหละนะเกิดใหม่ มีธรรมะ พลังใจนี้สำคัญพลังศรัทธาพลังความเพียร พลังของสติ สมาธิที่เราฝึกเนี่ยเกิดปัญญาขึ้นมา อันนี้สำคัญพลังใจ ส่วนปัญญาหรือปฏิภาณ คือความรู้ในการศึกษาเราเรียนทางโลก การประกอบกิจการงานค้าขาย เรามีความรู้ความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นเลิศ เก่งสักอย่างหนึ่ง ก็เราไม่ได้เก่งทุกอย่าง เรายังไม่ได้เป็นอัจฉริยะ อาจจะเก่งอย่างใดอย่างหนึ่งมีความรู้ชำนาญในสิ่งนั้น แล้วก็เป็นวิชาชีพ ของเราได้เราก็มีความสุข ในการงานนั้นด้วย ทำการงานนั้นแล้วเราก็เพลิดเพลินมีความสุขใจ สบายใจ ประกอบไปด้วยเมตตา อยู่ในใจแล้ว เราก็มีความสุขอิ่มเอิบ การงานนั้นก็ทำไปด้วยความมีสติ ทำเป็นบุญไปด้วย นะ นี่ก็พร้อมละเรียกปัญญา เพราะฉะนั้นคนเราถึงว่ามีลูกหลานเราก็ต้องให้เขา เลือกเรียนในวิชาที่เขาชอบเราจะไปให้เขาเรียนตามเราไม่ได้เราไม่ใช่ไป เป็นคนเรียน เขาเรียนในวิชาที่ไม่ชอบเขาก็ไม่มีความสุข ต้องเรียนในสิ่งที่เขามี ความสุขแล้วก็จะเก่งในเรื่องนั้นสักอย่างนึง อันนี้บังคับ กันไม่ได้ และปัญญาที่เป็นปฏิภาณนั่นก็จะเป็นปัญญาที่มันเฉียบแหลม เป็นปัญญาที่ รู้ธรรมะตอบโต้ธรรมะได้ทันท่วงที อย่างหลวงปู่ชาเนี่ยมีปฏิภาณในการตอบปัญหาธรรมะ ได้อย่าง คล่องแคล่วว่องไวและเฉียบแหลมมากทีเดียว ในการเทศของท่านก็เทศแบบปัญญาปฏิภาณทีเดียว มีครั้งหนึ่งนะท่านเทศอบรม พวกซิสเตอร์ ท่านก็พูดเปรียบเทียบว่า พระพุทธเจ้า นะ พระเจ้าก็คือพระพุทธเจ้าไม่ไม่ต่างกัน เป็นอันเดียวกัน ศาสนาคริสต์เขาจะมีพระพระเจ้าของเขาของเรามีพระพุทธเจ้า ท่านพูดเหมือนว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จิตผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานนั้นก็เป็น พุทธะอันเดียวกัน การเทศอย่างนี้ก็เพื่อที่ให้ซิสเตอร์เขาเข้าใจความหมายไม่ให้แยกจากกัน เพราะการแยกจากกันว่ามีพระพุทธเจ้ามีพระเจ้า ถ้ายังแยกอยู่ก็คือมีเรา มีตัวตนมีเรามีเขาอยู่เมื่อมีเราก็มีพระพุทธเจ้ามีพระเจ้า แต่ในทางศาสนาพุทธก็บอกเราไม่มีเราเนี่ย ไม่มีเขาเป็นความว่าง ความว่างเป็นพุทธะ เขาก็เลยเข้าใจว่าไม่ไม่แบ่งแยกก็สบายใจ เพราะว่าศรัทธาทั้ง พระพุทธเจ้าด้วยเขาทั้งศรัทธาทั้ง พระเจ้าเขาพอเขาเป็นชาวอุบลก็เป็นชาวพุทธเดิมนั่นแหละ นะ ก็อยากจะฟังธรรมของหลวงปู่ชามาก แต่เนื่องด้วยตัวเองเป็นซิสเตอร์ก็หาโอกาสมายาก กลัวว่า ก่อนจะต่อว่าเขาว่าเป็นซิสเตอร์แล้วมาฟังธรรมแต่ก็ทนไม่ไหวนะ ก็มาฟังธรรมก็เข้าใจในธรรม แต่ถ้ามาในวันนี้เนี่ยนะอาตมาเพิ่งได้รับ เรื่องสารคดีของ บี บี ซี เขาเพิ่งจะเปิดเผย โยมบางคนคงจะทราบแล้วนะ ว่าช่วงหนึ่ง ของพระศาสดาพระเยซู ตอนที่ถูกตรึงด้วยไม้กางเขน อันนั้นเป็นตัวปลอมที่ถูกตรึง พระองค์จริงนั้นมาทางเข้ามาทางอาหรับเข้ามาทางอินเดียเข้ามาทาง เมืองเลประเทศทิเบต มีจดบันทึกไว้ของพระทิเบตว่ามี ผู้ที่หนีภัยมาจากแดนไกลมาศึกษามาขอบวช แล้วก็ชื่อ ชื่อพระเยซูเยซูซิสอะไรเขียนไม่หมดละ มีหลักฐานมีพยานเมื่อก่อนก็เคยได้ยินอยู่เรื่องนี้ว่า พระเยซูก็หายไปช่วงหนึ่งก็ไปศึกษาในพุทธศาสนา แต่ตอนนี้มีหลักฐานยืนยัน ที่เขาเขียนเอาไว้ อย่างแน่นอนละ บี บี ซี นี่ก็ เอามาทำเป็นสารคดีช็อกโลกขึ้นมา นี่เห็นได้ว่า ศาสนาพุทธเจ้าของเรานั่นก็ เข้าใจในหลักสัจธรรมที่แท้จริง และก็ยังพูดถึงความไม่มีตัวตนด้วย นะให้เราได้มีความภูมิใจว่าเรา เป็นชาวพุทธแต่เป็นชาวพุทธที่พุทธจริงๆ มีจิตใจเบิกบานเพราะอานิสงส์ที่ให้เกิดอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสมบัติ หนึ่งว่าถวายยารักษาโรค ถวายภัตตาหารขึ้นชื่อว่าถวายภัตตาหารแล้วก็ได้ครบหมด ให้อายุด้วยเพราะคนไม่ทานอาหารจะมีอายุยืนได้ไหมไม่ได้ เมื่อไม่รับอาหารวันนะหน้าตาก็ไม่ไหวเศร้าหมองละ กำลังก็ไม่มีอายุวันนะความสุขก็ไม่เกิดขึ้นแน่ นะ เมื่อไม่มีกำลังพละกำลังไม่มี คิดอะไรก็ไม่ออกน้ำตาลมันต่ำ ปัญญาไม่เกิดมันมันตื้อๆไป อืม อย่างนี้เป็นต้นนะอย่างพวกเราทำงานมันไม่ได้ทานข้าวแล้ว ก็ น้ำตาลมันต่ำๆก็อาจจะตื้อไปละจะต้องหา อะไรมาชงซะหน่อยนะมันก็ สดชื่นขึ้น นะเพราะฉะนั้นนะการถวายภัตตาหารนี้ ก็เท่ากับว่าได้อานิสงส์ทุกข้อเลย ทีเดียว นอกจากนั้นแล้วก็เราจะถวายเสนาสนะ ถวาย ยารักษาโรคก็ใช้สติปัญญา ของเราตามกาลตามเวลาตามเหตุตามปัจจัย อานิสงส์ที่พวกเราต้องการคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณ ก็จะได้รับ นั่นก็ให้เราได้ตั้งใจ ตอนนี้ไปก็จะได้สวดมนต์ภาวนาระลึก ถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ตั้งใจสวดด้วยความมีสตินอบน้อมจริงๆเลย เพราะการสวดแต่ละคราวแต่ละครั้งนี่มันจะมีพลังนะ พลังของจิตจะไปฟอกกายฟอกเลือดฟอก ร่างกายของเรานี้นะให้แจ่มใสดีงามขึ้นมาเลยให้เป็นพลังที่มันมีเป็นโมเลกุลที่ดี นะน้ำในร่างกายจำนวนมากก็จะเป็นโมเลกุลที่ดีที่บริสุทธิ์ ขึ้นมาได้จากการที่เราได้สวดมนต์ ถ้าเรายิ่งมีสมาธิก็โมเลกุลของในร่างกายของเราก็จะดีมาก ถ้าเรายิ่งภาวนามีปัญญาจิตใจของเราว่างก็จะมี ความบริสุทธิ์เกิดขึ้นในจิต อันนี้เป็นไปได้อย่างนั้นจริงๆเราก็นอบน้อมเพราะไม่ใช่ง่ายที่เราจะได้มาสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าที่พระองค์จะมาตรัสรู้พระองค์หนึ่งนั้นยากมาก เราก็มีโอกาสโชคดีละ ที่จะได้มาสวดเราก็นอบน้อม บูชาพระมหากรุณาธิคุณพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณ นอบน้อมถึงบูชาพระธรรมพระสงฆ์ จิตใจของเราถ้านอบน้อมอย่างนี้ก็เกิดปิติเกิดปราโมทย์ขึ้นมาได้อันนี้ พระธรรมพระพุทธเจ้าพระธรรมนี่เป็นพ่อเป็นแม่ของเรานั่นเอง ในวันนี้ก็เป็นวันที่ นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใน การที่เก้าคือรอเก้าของเราที่สวรรคตไปแล้ว องค์ก็ทรงสร้างความดีเอาไว้ ให้กับชาติกับพระศาสนาอย่างมาก พระศาสนาใต้ร่มพระโพธิสัมภารของพระองค์ก็มีความร่มเย็นตลอดมานะจนถึงรัชกาลปัจจุบันนี้ พระองค์ก็ นะทำความร่มเย็นให้กับ สังฆมณฑลกับประชาชนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราก็มาระลึกถึงนะเราก้าก็ไม่ได้มามาทำบุญกัน แล้วก็ระลึกถึงถวายบุญนี้ให้กับพ่อหลวงของเรา ให้ท่านอยู่ในสุคติโลกนั้นนานๆท่านจะได้แผ่เมตตามาคุ้มครองพวกเราชาวไทยให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข นะตลอดไปมีแต่ความสงบ ในประเทศเรานี้จึงว่าเป็นประเทศชาวพุทธที่ มีกำลังศรัทธามาก วัดทั่วโลกเนี่ยอาศัยชาวพุทธ เอเชียนี่สร้าง แต่สำคัญชาวพุทธในประเทศไทยเนี่ยสร้างวัดกันในทั่วโลกนะ สาขาหลวงปู่ชาก็ชาวพุทธในประเทศไทยส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีแรงสนับสนุนชาวพุทธจากมาเลเซียจากต่างๆด้วย ช่วยกันสร้าง สำคัญมากทีเดียวเนี่ย อืมเพราะว่าชาวไทยเป็นชาวพุทธที่มีกำลังเสียสละอย่างมาก โดยมี พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกๆรัชกาลนะเป็นตัวอย่างในการบำเพ็ญทานบารมี ศีลบารมีปฏิบัติภาวนาทีเดียว ก็ขอให้เรานั้นตั้งใจบูชาคุณของพ่อหลวงในการปฏิบัติกันในวันนี้เจริญพร